หน่อยขอทดสอบแป๊บหนึ่ง นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม เหมือนเดิม วันนี้จะมารีวิวเกม GTA V นะครับ ในมือถือ อันนี้ไม่รู้ว่าเล่นได้หรือเปล่า อันนี้ผมโหลดมานะเนี่ย อ่ะ ไม่เสียเวลากดเข้าไปเลย จุ๊บ นี่เริ่มต้นมามันก็เป็นอย่างนี้ ดูซิมันจะเป็นยังไงมั่ง แป๊บนึงนะฮะ อ่ะ แล้วเราก็มาถึงแล้ว ไม่สิ เฮ้ย มัน ดีที่หัวไม่โขก ดีหน่อย ขอทดสอบแป๊บหนึ่ง นิ่งๆไว้ โอ๊ย ไม่เข้าใจมันเลย เดินหน้า โอ๊ย
Yeah, boy.
โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ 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 อ่ะ เกมนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง เรียกรถได้ไหม เฮ้ย โทรหาใครก็ได้ เฮ้ย อ่ะ ตึ๊บ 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 โอเค เอ้ย เบอร์โทรอะไรเยอะขนาดนี้ โทร ตืด อ่ะ โทรมาหาแล้ว มันน่าจะมานะ เอ๊ะ เห็นมาเลย เอ๊ะ เรียกมายังไงดี ยังไง โทร โทรมาเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โทร อ่ะ มันน่าจะมาแล้วล่ะ มาไหม เฮ้ย ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ แชร์รูป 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โทร มันจะมีเบอร์ใครวะ
ใครเขาจะมีเบอร์นั้นกันวะ เบอร์เหี้ยอะไรวะ ไม่รู้เลย
ไม่มี มันจะมีได้ยังไงอ่ะ ปะ พวกเราชาวไทย เราต้องเอือ เอือ เอือ โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วจริงๆ โอ้ย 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 โอ้โอ้เอ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ย เอ้า เอ้าสรุปทำอะไรไม่ได้ ใช่ใช่ สรุปทำอะไรไม่ได้ฮะ อ่ะ EP 3ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ข้างหน้าจะเป็นอะไร จะหามาให้นะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน